สวยวิ ความหนังยาง อันนี้รัก โอ้ my god ฮัลโหล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องGUNTAPATอีกแล้วนะทุกคนก็กลับมาอีกแล้วกับคลิป unboxing พัสดุของเรา ซึ่งพัสดุที่เราจะมา unbox ในวันนี้ก็คือพัสดุที่เราสั่งมาจากจีนทั้งหมดเลยนะทุกคน จะเป็นเคส iPhone แล้วก็มีเคส iPad ด้วยทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นเลยนะทุกคน เคส iPhone ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ชิ้น แล้วก็มีเคส iPad ด้วย สอง ชิ้นนะ เคสแต่ละชิ้นคือแบบถูกมากเลยทุกคน ก็คือของมาถึงเมื่อวานแต่ว่ายังไม่ได้แกะเรามาแกะพร้อมกันกับทุกคนเลยนะแบบตื่นเต้นคือแบบแต่ละชิ้นคือน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า ว้าว อันนี้เราสั่งกับเว็บ Fastbuy นะทุกคน คือมันจะเป็นเว็บที่สั่งของจากจีนได้ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีภาษาจีนแล้วเราจะอ่านไม่ออกนะเขาเขาจะมีล่ามคอยแปลภาษาให้เราด้วยนะทุกคน ใครมีคำถามอะไรหรือว่าอ่านอะไรไม่ออกเราก็สามารถทักถามกับทางแอดมินได้เลยนะทุกคน แล้วก็ในเว็บเขาจะมีตัวแปลภาษาให้เราด้วย ก็จะมีแปลชื่อสินค้า แล้วก็แปลค่าเงินให้เราอัตโนมัติเลยนะทุกคน เยอะมาก ร้านหนึ่งเราน่าจะสั่งมาประมาณร้านละชิ้นสองชิ้นนี่แหละ แล้วก็อันนี้กล่องใหญ่สุดเลยน่าจะเป็นเคส iPad นะทุกคน สองชิ้น ก็จะเป็นกล่อง มีแต่ภาษาจีนเลยนะทุกคน อันนี้เป็นเคส iPad เราสั่งมา สองชิ้น ก็จะชิ้นละ ยี่สิบสอง หยวนหรือว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทนะทุกคนถูกมาก เดี๋ยวมาแกะกันดูดีกว่า อันนี้คืออะไร มีแต่ภาษาจีนทุกคน ถามว่าอ่านออกไหม ก็ไม่ ซึ่งเราก็ไม่อ่านอยู่แล้ว เก็บไป อุ๊ยสีน่ารักมากทุกคน สองชิ้น อันนี้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็สีม่วง ต่อไปเรามาดูเคส iPhone ของเรากัน ซึ่งแต่ละชิ้นบอกเลยน่ารักมากทุกคน อ่ะ อันนี้ก่อนละกัน ไหนๆก็ขาดแล้วเนาะ สวย โอ้ my god น่ารักอยู่นะทุกคน อันนี้จะเป็นสีออกครีมครีม อันนี้ชิ้นละ หก หยวนนะทุกคน ราคาไทยก็จะประมาณ สามสิบเอ็ด บาท นี่สวยอยู่นะ น่ารัก มันจะเป็นสีออกครีมครีมตุ่นๆหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นสีดำ สองชิ้น อุ้ย มีอันนี้ด้วยยังไม่ได้ดู คืออะไร คือบัตรอะไรทุกคน จะเป็นบัตรแบบนี้ ซึ่งภาษาจีนอีกแล้วจ้า อ่านไม่ออก เดี๋ยวค่อยสแกนดูดีกว่ามันจะเป็นอะไร ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้ เห็นภาษาจีนแล้ว จะเป็นลม อันนี้เป็นเคสใสมีลายด้วยนิดหน่อยแบบนี้ อันนี้ราคาอยู่ที่ อันนี้ชิ้นละสี่หยวนเองนะทุกคน ชิ้นละยี่สิบบาท ถูกอยู่นะ ชิ้นต่อไป อันนี้ เออ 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 ชื่อ อ๋อ อันนี้เป็นเคสลายแมสทุกคนเห็นไหม แบบนี้มันไม่เห็นลาย เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในดีกว่า เป็นเคสลายแมสแบบนี้ น่ารักเนาะ อันนี้สามหยวนเองทุกคน สิบห้าบาท ถูกมาก แล้วก็เราสั่งเป็น สิบสอง Pro Max มาด้วย ซึ่งใช้ หก เอส อันนี้สั่งมาให้เพื่อนชิ้นหนึ่ง คือมันราคาถูกมากเลยทุกคน ถูกจนจะต้องสั่งมาเผื่อชาวบ้าน ชิ้นต่อไป อันนี้ดีกว่า นี่ อันนี้ก็สวย นี่ อันนี้ก็ถูกนะทุกคน ชิ้นละห้าหยวน ตกชิ้นละยี่สิบหกบาท อันนี้เราสั่งเป็นสีน้ำเงินกับสีขาวมา แบบนี้ สวยเนาะ ถูกด้วย วู้เสียนหาวหยวน วู้ วู้เสียนหาวหยวน ซึ่งแปลว่า ไม่รู้ ไปแปลกันเอาเอง เก็บ ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคน อันนี้ อันนี้เป็นเคสใสมีช่องใส่บัตรด้วยนะทุกคน <laughs> ซึ่งสั่งมาอีกแล้ว สิบสอง Pro Max อันนี้คือราคาถูกมาก อุ๊ย อันนี้สองหยวนชิ้นละสิบบาททุกคน เป็นเคสใสแล้วเขาก็จะมีช่องใส่บัตรข้างหลังแบบนี้ให้ด้วยนะ อันนี้ก็สั่ง สิบสอง Pro Max มาอีกชิ้น แล้วก็ส่วนอันนี้ของเราเองก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีเทาแบบนี้ ชิ้นละสิบบาท ถูกมาก Made in China อันนี้สั่งมาสามชิ้น สั่งมาสามชิ้นเป็นแบบ สามชิ้นแบบนี้ ชิ้นสุดท้ายกล่องสุดท้ายแล้วนะทุกคน อืม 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 วิอันนี้คือสวยชอบ ความหนังยาง ยางญี่ปุ่น อันนี้สวยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู ฮะ สวย วีแบบนี้ เขาจะหุ้มแค่ตรงขอบสีด้านแบบนี้แล้วเขาก็จะเว้นข้างๆมันไว้ตรงนี้นะทุกคน ข้างหลังสวยมาก อันนี้สั่งมาสองสีตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาแล้วก็สีเหลืองตัวนี้ อันนี้ราคา โอ้ my god อันนี้ราคา สี่จุดแปดศูนย์ หยวน หรือว่าราคาไทยชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทเองทุกคน สวยมาก ถ้ามีโอกาสอีกจะสั่งอันนี้ แต่ว่าจะสั่งเป็นสีอื่น อันนี้ก็มีแล้ว น่ารักมากทุกคน ถ้าหากใครอยากได้เคสถูกๆแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีสั่งสินค้าจากจีนกับเว็บ Fastbuy นะทุกคน คือราคาถูกมาก แล้วก็ค่าส่งเขาก็ไม่ได้แพงด้วยนะ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บ Fastbuy เลยนะทุกคน หรือว่าเราจะ add ไลน์ Fastbuy ก็ได้ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะทุกคน แล้วก็จะมีไลน์แอดของ Fastbuy ด้วยนะ เมื่อเราเข้ามาในหน้าแรกแล้วเขาก็จะมีของให้เราสั่งเยอะมากเลยนะทุกคน อันนี้มีตุ๊กตาน้องบองด้วย ตัวละร้อย ร้อยสี่บาท เขาก็จะมีราคาหยวนให้เราตรงนี้ข้างๆ แล้วก็จะมีแปลภาษาให้เราตรงมุมขวาตรงนี้ เราก็สามารถกดแปลภาษาได้เลยนะทุกคน เขาก็จะแปลภาษาออกมาให้เราแบบนี้เลย และตรงนี้พอเราเลือกสินค้าได้แล้ว แล้วเขาก็จะมีราคาราคาของจีนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะทุกคนเป็น สิบเก้า หยวน แล้วก็เขาจะแปลงเงินเป็นค่าเงินบาทไทยให้เราเลยข้างๆตรงนี้นะทุกคน ตรงชื่อสินค้าตรงนี้ถ้าหากเราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเราก็สามารถ add ไลน์ไปถามทางล่ามของ Fastbuy ได้นะทุกคน เขาก็จะมีล่ามคอยแปลภาษาให้เรา ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะสั่งยากนะทุกคน เมื่อเราเลือกของได้แล้วทุกคนทีนี้เราก็อยากจะสั่ง แล้วก็กดเพิ่มลงในตะกร้า แล้วก็เอาไปไว้ในตะกร้าก่อน ทีนี้เราก็สมมติเราอยากสั่งหลายๆชิ้นนะทุกคน แล้วก็ค่อยมาเลือกชิ้นอื่น เขาจะมีแปลงค่าเงินบาทไทยให้เราตรงข้างๆตรงนี้เลยนะ ไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่อะเราจะไม่รู้อะไรแบบนี้ เขาก็จะมีราคาให้ด้วยนะ ทีนี้เมื่อเราต้องการจะกดสั่งก็ให้เรามากดเลือกสินค้าข้างหน้าตรงนี้นะทุกคน อันนี้มีเคสที่เราเคยสั่งไว้ด้วย ที่เราเคยใส่ตะกร้าไว้แล้วก็ไม่ได้กดสั่งไป เขาก็จะมีบอกรวมราคาข้างล่างตรงนี้ เมื่อเราเลือกสินค้าที่เราต้องการจะสั่งได้แล้ว เราก็กดสั่งซื้อสินค้าตรงนี้เลยนะทุกคน ทีนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกข้างบนว่าเราจะเลือกการขนส่งแบบใดก็จะมีขนส่งทางรถ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วัน ขนส่งทางเรือก็จะใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ วัน ค่าขนส่งมันก็จะแตกต่างกันนะทุกคน ส่วนการจัดส่งในไทย เขาก็จะมีวิธีการเลือกการจัดส่ง ถ้าเราเลือกว่าที่โกดัง Fastbuy อันนี้เราก็สามารถเข้าไปรับสินค้าที่โกดังได้เลย แต่ถ้าหากเราอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลเราไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพไม่ได้อยู่ใกล้กับโกดังเขาเราก็สามารถเลือกระบุที่อยู่จัดส่งแล้วเราก็ใส่ที่อยู่การจัดส่งเข้าไป ก็จะเป็นที่อยู่บ้านของเราให้เขาจัดส่งมานะทุกคน เมื่อเลือกเสร็จแล้วเขาก็จะมีรวมราคาตรงข้างๆตรงนี้เป็นราคาบาทไทยให้เราเลยนะ เสร็จแล้วหรือว่าใครมีคูปองอะไรก็สามารถใส่คูปองไปได้เลย แล้วก็กดยอมรับ ยอมรับข้อตกลงในการใช้บริการ แล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อได้เลยนะทุกคน แล้วเขาก็จะให้เราไปที่หน้าชำระเงิน แค่นี้ก็เสร็จสิ้น แล้วเราก็รอสินค้าเข้ามาในไทย เมื่อสินค้าเข้ามาในไทย เราก็ทำการชำระค่าจัดส่งเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นการจัดส่งจากโกดังไทยมาที่อยู่ของเรานะทุกคน วิธีนี้แบบง่ายมากไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ใครมีคำถามอะไรก็สามารถ add ไลน์ไปที่ แอท ฟาสต์บาย ได้เลยนะทุกคน คือเขาจะมีล่ามคอยแปลภาษาให้เราหมดเลย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะสั่งยากนะทุกคน ก็วิธีการสั่งก็จะมีแค่นี้นะทุกคน ง่ายมาก และนี่ก็เป็นเคสทั้งหมดที่เราสั่งมาจากจีน ราคาทั้งหมดก็จะอันนี้ยังไม่ได้รวมค่าส่งราคาก็อยู่ประมาณที่ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าบาท แปดสิบเก้า บาท ที่ราคามันสูงก็มันก็จะแพงกับอันนี้ที่จริงเคสมันไม่ได้แพงเลยนะทุกคนเคสคือถูกมากชิ้นละสิบ บาท ยี่สิบ บาท ถูกกว่าร้านที่ไทยเยอะเลยทุกคนคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคนก็เป็นคลิปที่เรามา unbox ของจากจีนราคาถูกๆกันนะทุกคนใครอยากได้แบบเคสน่ารักน่ารักหรือว่าถูกๆแบบนี้ก็สามารถไปสั่งตามกันได้นะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย